ค่ะวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านเลยนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องน้องนิชาพระบ้านนะคะสนใจติดต่อได้นะคะโทรได้ add ไลน์ได้นะคะเป็นเบอร์เดียวกันนะคะพี่ๆอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ add ไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะคะพี่ๆ0979924572นะคะพี่ๆจ๋ามีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะ EP 191นะคะพี่ๆจ๋า EP 191รายการละ200 บาทนะคะพี่ๆรายการละ200 บาทมีค่าจัดส่งบ้านละ50 บาทนะคะสนใจรายการไหนนะคะทักทายกันได้เลยนะคะพี่ๆอยากได้รูปเพิ่มเติม add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆหรือจะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่ๆรายการละ200 บาทมีค่าจัดส่งบ้านละ50 บาทนะคะสนใจรายการไหนนะคะก็โทรหาน้องนิชากันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าพระบ้านพระเหมานะคะราคาแบ่งปันกันให้ทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆพระบ้านพระเหมาราคาแบ่งปันให้พี่ๆทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาชมกันที่รายการที่1นะคะพี่ๆรายการที่1เป็นพระปิดตาหลวงปู่จีนนะคะรายการนี้นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพระปิดตาหลวงปู่จีนนะคะรายการที่1นะคะพี่ๆสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพระปิดตาหลวงปู่จีนนะคะรายการที่1นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่2รายการที่2เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเชยนะคะรายการนี้นะคะวัดบางกระสอบนะคะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระปิดตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่2นะจ๊ะพี่ๆรายการที่2นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะรายการที่2นะคะพี่ๆพระปิดตาหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบนะคะพี่ๆต่อมารายการที่3รายการที่3เป็นพระปิดตาพิมพ์เล็กนะคะของหลวงพ่อแก้วนะคะรายการนี้นะคะเก่าๆแบบนี้มีคราบความเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามีคราบความเก่าแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะเก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะพี่ๆพระปิดตาพิมพ์เล็กหลวงพ่อแก้วนะคะรายการที่3นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นรายการที่3นะคะพี่ๆต่อมารายการที่4รายการที่4นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะขออภัยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่พิมพ์เล็กนะคะพี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมีคราบความเก่าขององค์พระแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระปิดตาเก่าๆโบราณนะพี่รายการละ200 บาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละ200 บาทมีค่าจะส่งบ้านละ50 บาทนะคะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะทักทายกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าทักทายน้องนิชากันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่4นะคะพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่ไข่พิมพ์เล็กนะจ๊ะพี่ๆรายการที่4นะคะต่อมารายการที่5 รายการที่5นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ วัดหนองบัวนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะพี่ราคาแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่5นะคะพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่5นะคะพี่ๆรายการที่5นะคะ ต่อมารายการที่6รายการที่6เป็นพระปิดตาพิมพ์เข่าตุ่มนะคะ พิมพ์ใหญ่นะคะ ของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รายการนี้นะคะ พระปิดตาโบราณโบราณนะคะพี่ๆเก่าเก่าโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ สนใจนะคะ แบ่งปันได้เลยนะคะ พี่ๆรายการที่6นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่6นะคะ สนใจรายการนี้นะคะ แบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่6นะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่7รายการที่7นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นพระพิมพ์รัศมีนะคะ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะจ๊ะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระพิมพ์รัศมีนะคะ รายการนี้เป็นพระพิมพ์รัศมีนะคะ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นรายการที่7นะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่8รายการที่8เป็นพระสมเด็จอรหังพิมพ์เล็กนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆโบราณโบราณเลยนะคะ พระสมเด็จอรหันต์นะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พิมพ์เล็กนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพิมพ์เล็กนะคะ ของสมเด็จพระอรหังนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้รายการที่8นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่8นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่9รายการที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อทานะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทารุ่นแรกนะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆหลวงพ่อทารุ่นที่1นะคะพี่ๆหรือรุ่นแรกนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่9นะจ๊ะพี่ๆรายการที่9นะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่9นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกนะคะพี่ๆต่อมารายการที่10 รายการที่10เป็นพระปิดตาพิมพ์ใหญ่นะคะของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะรายการนี้นะคะเก่าๆโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆมีคราบความเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามีคราบความเก่าแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆรายการที่10นะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะรายการที่10นะคะต่อมารายการที่11รายการที่11นะคะเป็นเหรียญหล่อนะคะของหลวงพ่อกั่นนะคะรายการนี้นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ๆสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะเหรียญหล่อโบราณโบราณนะคะของหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นรายการที่11นะคะพี่ๆรายการที่11นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่12รายการที่12นะคะเป็นเหรียญพระรูปทรงม้านะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพระสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงม้านะคะรายการนี้นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญฉลุแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเป็นเหรียญฉลุนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้รายการที่12นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่12นะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่13รายการที่13นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อตาลหลวงพ่อดำนะคะรายการนี้นะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อดำวัดตาลบำรุงกิจนะคะพี่ๆเหรียญเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆเหรียญหล่อโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆกันได้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆกันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อนะคะหลวงพ่อดำนะคะวัดตาลบำรุงกิจนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่13นะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะต่อมารายการที่14รายการที่14นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะรายการนี้นะคะเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่14นะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะคะเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่14นะคะพี่ๆต่อมารายการที่15รายการที่15นะคะเป็นเหรียญปั๊มนะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญปั๊มของหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลี่ยมกรอบมาให้พี่ๆขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอาไปขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะรายการนี้นะคะเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆรายการที่15นะคะพี่ๆจ๋ารายการที่15นะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญที่15นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะต่อมารายการที่16รายการที่16เป็นเหรียญเสมานะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญเสมา8รอบนะคะของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆจ๋าเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะสวยๆสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่16นะคะพี่ๆต่อมารายการที่17รายการที่17นะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะของหลวงพ่อดิ่งนะคะวัด เหรียญของหลวงพ่อดิ่งนะคะรายการนี้นะคะวัดบางวัวนะคะพี่ๆปี2481นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเหรียญเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเหรียญเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าของหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่17นะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะวัดบางวัวนะคะรายการที่17นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่18รายการที่18เป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์นะคะรายการนี้นะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพระกิ่งโบราณโบราณนะคะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะรายการที่18นะคะพี่ๆสนใจนะคะติดต่อน้องนิชาได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าพระกิ่งวัดสุทัศน์นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่18นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่19รายการที่19เป็นรูปหล่อนะคะรายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเก่าๆสวยๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นหลวงปู่ศรีนะคะพี่ๆวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะแบ่งปันได้เลยนะคะมีต่อโค้ดเลข2แบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋ามีต่อโค้ดใต้ฐานเลข2แบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆรายการที่19นะคะพี่ๆจ๋า ต่อมารายการที่20รายการที่20นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะออกวัดห้วยเขนนะคะรายการนี้นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่20นะคะสนใจรายการไหนนะคะก็ทักทายน้องนิชากันได้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่21รายการที่21นะคะเป็นเหรียญเป็นรูปหล่อนะคะหลวงพ่อเกษมนะคะลำปางนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรูปหล่อโบราณโบราณเก่าๆนะคะพี่ๆหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะพี่ลำปางนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า ราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นรายการที่21นะคะพี่ๆรายการที่21นะคะสนใจติดต่อน้องนิชากันได้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่22รายการที่22นะคะเป็นนางกวักนะคะเนื้อผงนะคะของหลวงปู่จันทร์วัดฉลงล้ำนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆนางกวักเนื้อผงเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการละ200บาทนะพี่จ๋ารายการละ200บาทมีค่าจัดส่งบ้านละ50บาทนะคะพี่ๆสนใจมาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะคะเก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะพี่ๆเป็นพระผงนะคะนางกวักนะคะของหลวงปู่จันทร์วัดฉลงล้ำนะคะพี่รายการที่22นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่23รายการที่23นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จซุ้มครอบแก้วนะคะของหลวงปู่จันทร์นะคะพี่ๆรายการนี้ก็เป็นของหลวงปู่จันทร์นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อหาเก่าถึงยุคแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่23นะคะพี่ๆรายการที่23นะคะต่อมารายการที่24รายการที่24นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะรายการนี้นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ2404หรือเปล่านะคะพี่ๆไม่แน่ใจนะคะพี่ๆน้องอ่านไม่ชัดเจนนะคะพี่ๆจ๋าสวยๆเนื้อหาถึงยุคแบบนี้นะคะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นรายการที่24นะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยต่อมารายการที่25รายการที่25นะคะเป็นพระผงสุพรรณนะคะรายการนี้นะคะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพระผงสุพรรณนะคะสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะเก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าเป็นพระผงสุพรรณนะคะรายการที่25นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะรายการที่25นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่25นะคะพี่ๆต่อมารายการที่26รายการที่26เป็นพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะคะรายการนี้นะคะเนื้อหาเก่าๆโบราณโบราณเลยนะคะพี่ๆพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆเก็บๆเลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะคะรายการที่26นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่27 รายการที่27นะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะรายการนี้นะคะรายการนี้นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะมีค่าความเก่าแบบนี้นะคะพี่ๆสนใจนะคะสายด่วนสายตรงได้เลยนะคะรายการที่27นะคะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะทักทายน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าทักทายน้องนิชากันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะรายการที่27นะคะพี่ๆเก่าๆเก็บแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆเป็นพระซุ้มกอนะคะรายการที่27นะคะพี่ๆต่อมารายการที่28รายการที่28ก็เป็นพระซุ้มกอนะคะแต่องค์นี้นะคะเนื้อออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะเก่าๆเลยนะคะพี่ๆเนื้อหาเก่าถึงยุคแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระซุ้มกอเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะคะพี่ๆรายการที่28นะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นรายการที่28นะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะรายการนี้นะคะรายการที่28นะคะต่อมารายการที่29รายการที่29นะคะเป็นท้าวสุรนารีนะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญรองพิมพ์นะคะรายการนี้เป็นเหรียญปั๊มรองพิมพ์นะคะของย่าโมรุ่นแรกเลยนะคะพี่ๆของท้าวสุรนารีนะคะหรือย่าโมนะคะรุ่นแรกเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพ.ศ. 2477นะคะพี่ๆ2477นะคะของท้าวสุรนารีนะคะพี่ๆโคราชนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นรายการที่29นะคะสนใจรายการไหนทักทายได้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่30รายการที่30นะคะเป็น หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นนะคะรายการนี้นะคะเนื้อหาเก่าถึงยุคแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อหาเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่เม่นนะคะพี่ๆสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะเก่าๆเก็บแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่30นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่30นะคะสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะคะต่อมารายการที่31รายการที่31เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะกุลทุ่งเศรษฐีนะคะกุทุ่งเศรษฐีนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่31นะคะสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องได้เลยนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นรายการที่31นะคะพี่ๆพระบ้านพระเหมานะคะราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะต่อมารายการที่32รายการที่32เป็นพระลีลาหลวงพ่อสวงนะคะรายการนี้นะคะเป็นวัดชีปะขาวนะคะพี่ๆจ๋าเป็นวัดชีปะขาวนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะหล่อโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพระลีลาหลวงพ่อสวงนะคะวัดชีปะขาวนะคะรายการที่32นะจ๊ะพี่ๆรายการที่32นะคะต่อมารายการที่ 33รายการที่33นะคะเป็นตะกรุดเนื้อเงินนะคะของหลวงพ่อพูนนะคะวัดไผ่ล้อมนะคะนครปฐมนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญหลวงเป็นตะกรุดของหลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนนะคะรายการนี้นะคะวัดไผ่ล้อมนครปฐมนะคะพี่ๆรายการที่33นะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่ๆรายการละ200บาทนะคะพี่ๆจ๋ารายการละ200บาทมีค่าจัดส่งบ้านละ50บาทนะคะสนใจรายการไหนก็ทักทายกันได้เลยนะคะแอดไลน์ได้โทรเบอร์ได้นะคะ0979924572นะคะพี่ๆรายการละ200บาทมีค่าจัดส่งบ้านละ50บาทนะคะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่34รายการที่34นะคะเป็นจิ้งจกนะคะรายการนี้นะคะเป็นจิ้งจกเนื้อผงนะคะของหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะคะเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆของหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะคะสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆจิ้งจกเนื้อผงนะคะของหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่34นะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่34นะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่35รายการที่35เป็นวัวธนูนะคะรายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อน้อยนะคะวัดศรีสาทองนะคะพี่ๆวัวธนูโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะวัวธนูสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะของหลวงพ่อน้อยนะคะวัดศรีสะทองนะคะพี่เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่35นะคะพี่ๆต่อมารายการที่36รายการที่36เป็นแหวนพิรอดนะคะรายการนี้นะคะเป็นแหวนพิรอดหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เป็นแหวนหลวงปู่รอดแหวนพิรอดนะคะรายการนี้นะคะหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะพี่ๆรายการที่36นะคะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่37รายการที่37เป็นขุนแผนพายคู่นะคะรายการนี้นะคะสุดคุ้มเลยนะจ๊ะพี่ๆได้ไปเป็นคู่แบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะออกกู่วัดบ้านกลางนะคะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะติดต่อน้องนิชากันได้เลยนะคะขุนแผนพายคู่นะคะราคาแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะพระบ้านพระเหมานะคะแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นรายการที่37นะคะขุนแผนพายคู่นะคะกู่วัดบ้านกลางนะคะสุพรรณบุรีนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเก่าๆแบบนี้รายการที่37นะคะพี่ๆต่อมารายการที่38รายการที่38เป็นพระท่ากระดานนะคะรายการนี้นะคะเนื้อหาเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะเลี่ยมกรอบมาให้อย่างดีเลยนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบมาให้อย่างดีเลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นพระท่ากระดานนะคะรายการที่38นะคะ สนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆรายการที่38นะคะพี่ๆจ๋า ต่อมารายการที่39รายการที่39นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นพระซุ้มกอจัมโบ้นะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเนื้อหาถึงยุคแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพระซุ้มกอนะคะพิมพ์จัมโบ้เลยนะคะพี่ๆเป็นพิมพ์จัมโบ้นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่39นะคะพี่ๆต่อมารายการสุดท้ายและท้ายสุดนะคะพี่ๆจ๋ารายการที่40นะคะพี่ๆรายการที่40เป็นพระใบโพนะคะของหลวงพ่อลีวัดอโศการามนะคะพี่ๆของหลวงพ่อลีวัดอโศการามนะคะพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพร้อมกล่องเก่ากล่องเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะพี่ๆเป็นพระใบโพนะคะของหลวงพ่อลีวัดอโศการามนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆพร้อมกล่องเก่าเดิมจากวัดเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพร้อมกล่องเก่าเดิมจากวัดเลยนะคะพี่ๆเป็นเหรียญเป็นพระใบโพนะคะของหลวงพ่อลีวัดอโศการามนะคะ สมุทรปราการนี่เองนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสมุทรปราการนี่เองนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมกล่องเก่าเดิมจากวัดเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะน้องนิชาก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆนะคะ40รายการนะคะรายการละ200บาทนะคะพี่ๆหากพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะสายด่วนสายตรงหรือ add ไลน์กันได้เลยนะคะอยากได้รูปเพิ่มเติม add ไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะคะพี่ๆรายการละ200บาทนะคะมีค่าจัดส่ง50บาทนะคะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะทักกันได้เลยนะคะ add ไลน์กันมาสอบถามได้เลยหรือจะโทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ EP 191นะคะก็มีพระบ้านพระเหมานะคะมาแบ่งปันให้พี่ๆเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะติดต่อกันได้เลยนะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสำหรับวันนี้ต้องขอกราบลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ